Nice yeah เชียร์เชียร์โลปะ
Yeah, nice sir.
Nice nice.
Yeah เชียร์
Nice.
Help, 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 help.
Help.
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่ในเกม PUBG กับผม spark และอยู่กับใครบ้างครับ
ซียังยืน
แล้วก็ใครครับ
สวัสดีครับ ผมโอนะครับ
เฮ้ย
โอเค วันนี้เราจะมาลุย map คาราคินกันนะครับ วันนี้ เราจะมาลุยสามคนแล้วก็เปิดตีให้คนเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ ไป พร้อมแล้วก็ลุยเลย
อย่าลืมติดตามโอนะครับ
Go go สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา you know.
Okay, okay.
I like Hong Kong pussy. I like Hong Kong pussy.
Oh, Hong Kong pussy. Beach, oh, it's beach.
Yeah. No, no, no.
<laughs>
I like your mom pussy.
Oh, your your mom is better.
The fuck.
Yeah yeah เอาดิขิงกันไปขิงกันมาเอาดิเดี๋ยวได้ต่อยกันนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ต่อยกัน
สรุปยิงกันเองเนี่ยสรุปจบ
ขิงไปขิงมาเดี๋ยวได้ต่อยกันนะ
แม่ ฮ่องกง number one.
I like a fuck with your mom.
ไอเดียว คลิปกูจะเสื่อมมาแล้ว เนี่ย
Why your name Fat Jack ninety-five?
I born in nineteen ninety-five.
What your name?
Yeah
What?
อ๋อ
How old how old
อ๋อ มึงถามว่ามันทำไมมันชื่ออะไร
เออ
ไอสัตว์กูถามอายุ how old how
มันบอกว่าน้ำ หนัก
มันตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
old
มันบอกว่าน้ำหนักมันอะห้าสิบเก้า
ไม่ใช่
เอ้ยเก้าสิบเก้าสิบห้า
มันบอกมันเกิด
อ๋อ fat
มันเกิดหรือมันไอ้นี่วะ
fat
มันเกิดหรือมันน้ำหนักวะ
น้ำหนัก น้ำ หนัก
fat Jack
น้ำหนักอะ
หนักน้ำหนัก
ชิโยชิโย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เจ็บตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนเนี่ยแน็ก
โอ้เจ็บสามตัว ชิโร่ชิโร่
Nice nice.
Nice yeah เชียร์เชียร์โล ปะ
Yeah, nice.
Nice nice.
Yeah เชียร์เชียร์
Nice.
Help, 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 help.
โลปะ Help help help
Help me.
No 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 help no help no help.
No no no
Oh, fuck, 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 fuck.
<laughs>
No, no, no. I just kidding.
<laughs> Thank
Just
Okay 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 I'm
you.
kidding, you know.
save you I'm save you
<laughs>
เฮ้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 
Okay, okay.
Oh, oh, my friend.
Hey, fuckers.
เหี้ย
Oh, my friend.
<laughs>
เมื่อกี้กูชุบอยู่ไอ้เหี้ยแม่งขับ
ขำควยอะไรเวท
เมื่อกี้กูชุบอยู่ขับใส่กูกูกดออกแม่ง
Just kidding, my friend, you know.
เลย กดออกแม่งเลยเหี้ยเมื่อกี้
ไอ้ฮานี่แม่งไอ้นี่แม่งแม่งปัดดีว่ะ
We are handsome team, you know.
You are gay. You are gay, some. Be
Fuck shit.
gay.
เกย์พ่อมึงดิเกย์พ่อมึงดิ
I'm not gay. Only you is gay.
เจ้านี่มา
เอาเอาเอาเฉย เฉยเงียบ
เช้านี้แมว
เช้านี้แมว
You Charlie Ma.
อ่า
No เช้านี้มากูเช้านี้แมว
What is that?
I don't know.
Hey bro, hey bro, follow team. Hey bro.
Yes, sir. Copy that.
Yes.
Let's go. Let's go.
Yeah. Nice, nice.
Yes, yes, nice, nice.
Good, good, you good.
I'm Captain. Follow me. Okay, bro.
Hey bro, follow team. Bro, follow team.
Come in, come in.
Where we go?
You know.
รับทราบครับ
Tell me.
Uh, number four, so snow.
No, I'm very fine.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, you know.
You know Terry Only.
You know Ronaldinho.
เออลิงโหยสวย
You know เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
Yeah, you know, you know.
ใครเอาใครใครเอาใครเอา
What แกไปสักอ่ะ
เอาอะไรนะ
อะไรนะ
เฮ้ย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 กิฟตังกิฟตังกิฟตัง
Again ball again again ball again.
กิบตั้งเฉย Where we go?
I got al- I got one already อ่ะ
แล้วมัน ฮ่องกง
Oh, I'm sorry bro.
Follow me, follow me.
วัยรุ่นเมกา you know I'm วัยรุ่นเมกา
น็อกน็อกน็อก
สวยสวย อยู่ไหนอยู่ไหน
Oh, so strong อ่ะ
Yeah.
Yeah, yeah, I'm so strong.
Hey man.
Where, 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 where?
The penis.
Go, go, go.
Oh, oh, right, right.
Penis is so small.
ไหนวะ มึงเคาะใครวะ
โอ้โหไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ตรงไฮตรงเขาอะเนินเขาอะถอยกันเดือถอยกันเดือไม่มียาไม่มียาหลังก็มีด้วย
อิโยชิปาโนล่า
สักกรรมซีดิสักกรรมซา
เอ้ย you you know คาโบ
เฮ้ยเจอเจอ
No, I no no I don't know.
เนี่ยเขายังวะ
No, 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 no.
เนี่ยบอก
Nice, nice, nice. Teamwork, teamwork.
เหมือนรวยกระสุนกันอะ
Nice, nice, nice.
แวะแวะแวะ
<laughs> เหมือนรวยกระสุนกันอะ
เดี๋ยวเขาไกลดรอป no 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 ไอ้ดรอป no ไอ้ดรอป no ไอ้ดรอป motherfucker.
เย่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 
บ้าน เอ็ม สองสี่ตรงบ้าน เอ็ม สองสี่ตรงบ้าน
Yellow, yellow, yellow.
Hit hit hit.
Oh no, yellow cafe.
สัตว์เอ้
เฮ้ยพี่ผมโดน
ย
เอ้า
จากไหนวะ
ช้าไปไม่พี่น่าจะวิ่งมาก่อนเพราะว่าตรง เอ็ม สองสี่มีตรงบ้านตรงนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนอะพี่ที่บ้านไหน
ตรงมาผมเลยไม่ไม่ไม่พี่พี่บ้านบ้านบ้านขวาขวาขวาลงมาพี่ลงมาเออตรงนั้นอะตอนแรกมาอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้โห นัดเดียวหัวแตกเลย
มาแล้วมันต้องวิ่งชาร์จก่อนมีเดียวเอง
เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับเกม PUBG เป็นอะไรกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยครับ ติดตามช่องทางการไลฟ์ใน Twitch ด้วยนะครับ แปะลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย